แอร์เพื่อนสนิททอยทอยขอแจง หลังโซเชียลวิจารณ์หนัก ย้อนเหตุการณ์ที่นำมาสู่ข่าวเศร้า ทอยทอย ธนภัทรนักแสดงซีรีส์ก่อเหตุแทงแฟนสาวเสียชีวิตคาที่ คดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญ นักแสดงซีรีส์ทอยทอย ธนภัทรชนะกุลพิสารวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ใช้มีดแทงแฟนสาวที่เพิ่งคบกันช่วงปลายเดือนที่แล้วเสียชีวิต โดยมีบาดแผลสาหัสถึง ยี่สิบ แผล ซึ่งภายหลังที่เจ้าหน้าที่จับกุมและสืบสวนสอบสวนเป็นที่เรียบร้อย ก่อนวันที่ศาลชั้นต้นจะตัดสินเพื่อนของผู้ต้องหาอย่างพิเชษสกัดบิลกาซิเมนคุณแอร์อายุ สามสิบสอง ปีเพื่อนสนิทของทอยทอยก็ปรากฏตัวเพื่อเดินทางมาพูดคุยและรับแมวไปเลี้ยงรวมถึงตามที่สื่อนำเสนอไปว่าแอร์เป็นคนรับสายแรกเมื่อคืนหลังทอยทอยก่อเหตุและให้คำแนะนำจนใจเย็นลงหลังจากเมื่อคืนระหว่างรอตำรวจทอยทอยเกือบฆ่าตัวตายล่าสุดหลังให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนหลายสำนักรวมถึงกระแสโซเชียลต่างๆที่พูดถึงและแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้กันไปอย่างถาโถมทำให้แอร์ต้องออกมาชี้แจงในหลายๆเรื่องอีกครั้งผ่านทวีตเตอร์ส่วนตัวแบบม้วนเดียวจบโดยเริ่มต้นเคลียร์และแจกแจงทีละเรื่องตามลำดับเอาละจะมาเคลียร์ทีละประเด็นแล้วกันเอาแค่เฉพาะที่เห็นว่าบิดเบี้ยวบูดแล้วกันส่วนเรื่องไหนที่ผิดจริงๆจะขอไม่แตะไม่ยุ่งละกันและย้ำอีกครั้งไม่ได้บอกว่าน้องไม่ผิดไม่ได้ปกป้องคนผิดผิดส่วนผิดแต่เรื่องที่เบี้ยวที่มันไม่ใช่บิดเบือนก็จะได้เข้าใจตรงกัน แฮชแท็ก ทอยทอยหลายคนกำลังด่าแบบไม่สนใจอะไรและเขียนโดยไม่มีมูลความจริงบางเรื่องในเรื่องน้องชายผมผมไม่ปฏิเสธที่น้องฆ่าผู้หญิงคนหนึ่งแต่เหตุจูงใจล่ะคุณทราบกันแล้วยังถ้ายังโอเคเดี๋ยวผมจะมาสรุปทีเดียวแต่ตอนนี้ขอไปเจอน้องมันก่อนแล้วจะมาสรุปทีเดียวแฮชแท็กไม่ได้แก้ตัวอะไรทั้งนั้นแฮชแท็กทอยทอยคลับเฮาส์ต่อต่อมาเรื่องคำพูดอันนี้สำคัญหน่อยมีคนบอกว่าทอยดีใจที่ยอดฟอลเพิ่มตรงนี้อยากจะบอกว่าตอนที่ได้พูดคุยสีหน้าและอาการน้องมันดาวไปแล้วและยังรู้สึกผิดรวมถึงอยากตายอยู่เราก็พูดให้กำลังใจให้รู้สึกดีขึ้นและพูดถึงเรื่องงานด้านต่างๆที่สามารถทำได้และพูดประเด็นยอดฟอลขึ้นมามาในเรื่องอื่นๆที่พูดกันในคลับเฮาส์นั้นอันนี้จริงๆหลายๆอย่างอยากจะบอกว่าบางอย่างเป็นสิทธิ์ส่วนตัวไม่ต้องเอามาโจมตีเพิ่มก็ได้ยกตัวอย่างกรณีมีเรื่อง โอ แอล เอฟ เขาจะเปิดจะทำหรือไม่ไม่ต้องยกมาเป็นประเด็นก็ได้ใช่ไหมแต่ก็ยังมีคนเอามาเล่นประเด็นต่อมามีคนโยงไปว่าทอยทอยทำร้ายผู้หญิงคนนี้จนเป็นโรคซึมเศร้าข้อเท็จจริงในเมื่อทอยทอยเพิ่งรู้จักคนนี้ไม่ถึงเดือนแต่ใน ไอ จี ผู้หญิงคนนี้โดนกระทำมาก่อนและลงรูปรักษาร่างกายก่อนจะเจอทอยด้วยซ้ำเอาอะไรมามั่นว่าทอยทำประเด็นแรกตั้งแต่เมื่อวานเห็นหลายๆคนโยงไปว่าทอยทอยกับผู้หญิงคบกันมานานแล้วเป็นปีๆบ้างประทานโทษเสพสื่อสำนักไหนมาว่าเขาคบกันมาเป็นปี รักกันมาเป็นปี ข้อเท็จจริง น้องเพิ่งย้ายออกจากห้องผมไปไม่ถึงเดือน ไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้น หลังจากเลิกกับแฟนเก่าเมื่อช่วงปลายเดือนกรกฎาคม ใช่ครับ ผมแค่อยากให้มองให้ครบ อย่าเพิ่งวิจารณ์ทันทีตามพาดหัวข่าว ใช่ครับ ผมฟังแค่จากทอย แต่ในช่วงเวลาหลังเกิดเหตุ ทอยหาผมทันทีเป็นสายแรก และทอยยังช็อกอยู่ พลางพูดว่าอยากฆ่าตัวตาย ทำอะไรไม่ถูก จะทำยังไงดี ผมคิดว่าทอยคงไม่มีเวลาไปนั่งสร้างสตอรี่ว่าควรบอกผมว่าอะไร ผมก็แค่ชี้แจงไปในส่วนนั้นทำให้ทวีตเตอร์ของแอร์ตอนนี้มีผู้คนจำนวนมากเข้าไปพูดถึงเรื่องที่เป็นข้อสงสัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสารเสพติด เรื่องบาดแผล และเรื่องอื่นๆ อย่างไรก็ตามทีมข่าวก็นำบางส่วนมารวมให้อ่านกันเท่านั้น ส่วนใครที่อยากติดตามความเคลื่อนไหว หรืออ่านการชี้แจงเพิ่มเติมของแอร์ อ่านต่อได้ในทวีตเตอร์ และที่สำคัญโปรดใช้โซเชียลกันให้เป็นประโยชน์และระมัดระวังด้วยนะคะ